ชาวเน็ตจับสังเกต แมท ภีรนีย์อันฟอลโลว์ไอจีสงกรานต์ ล่าสุดความสัมพันธ์ของคู่นี้ก็ถูกตั้งข้อสงสัยอีกรอบนะครับ เมื่อมีคนตาดีแอบเห็นนางเอกสาวแมท ภีรนีย์นะครับอันฟอลโลว์อินสตาแกรมของหวานใจอย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์นะครับ ทั้งที่เมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ทั้งคู่ยังควงกันนะครับไปทานข้าวร่วมแก๊งกับเพื่อนของฝ่ายหญิงนะครับ แต่ทางด้านหนุ่มสงกรานต์เนี่ยยัง follow IG ของสาวแมทอยู่นะครับ หรืองานนี้อาจจะมีแค่งอนกันหรือเปล่า หรือคู่นี้ไม่ได้ follow กันตั้งแต่แรกเหมือนคู่ของซุปตาร์สาวอ้ำพัชราภากับไฮโซพกประธานวงนะครับ ก็คงต้องรอฟังความจริงของทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก Nine Entertain นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน